สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาติดตามแปลงถั่วเขียวนะครับ ที่เรา หว่านหลังที่เราเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปนะครับ ตอนนี้อายุได้หนึ่งเดือนกับ ห้าวันนะครับ หนึ่งเดือนกับห้าวัน ตอนนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือเรื่องของหนอนนะครับ หนอนกินใบครับดูครับไฟพุนเลยครับ ถามว่าหนอนกินใบส่งผลยังไงก็คือพื้นที่ในการสังเคราะห์แสง เพื่อสะสมอาหารออกมาเป็นเมล็ดมันก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับมีโอกาสที่ จะสูญเสียผลผลิต เราก็เลยต้อง จัดการเรื่องของ หนอนนะครับ ฉีดพ่นทั้งป้องกันและกำจัดนะครับ นี่ครับ ชัดๆเลยครับ เมื่อกี้เจอตัวเท่านิ้วก้อยนะครับใหญ่มาก นี่ครับนี่ครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับหนอนดุมากครับรอบนี้ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับว่าแปลงนี้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือไม่นะครับ เราหว่านแบบไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้านะครับ ใบถั่วเขียวมันโตคุมหน้าดินได้ไวนะครับ จะมีข้าวโพดเลื้อนะครับที่ งอกขึ้นมาก็ใช้คนเดินถอนเก็บนะครับ ดูนะครับแล้วก็ไม่เคยรดน้ำเลยนะครับ